กราบเรียนท่านประธานที่เคารพคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับก็พูดกันมาค่อนข้างมาก ผมเอง ทีแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะอภิปรายในประเด็นนี้เพราะก็ จะมีความเห็นที่ซ้ำกันกับ สมาชิก ส่วนใหญ่ที่อภิปรายมาก่อนหน้านี้ กล่าวคือก็ผมเห็นว่า หน้าที่ในการพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตของวุฒิสภาเนี่ย เป็นเรื่องของวุฒิสภา ไม่ใช่เรื่องของสมาชิกท่านที่ถูกขออนุญาตที่จะออกหมายเรียกว่า ท่านจะ สละสิทธินั้นหรือไม่ และผมว่า วุฒิสภาก็ควรพิจารณาตามหลักการของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งก็เป็นเฉกเช่นเดียวกับ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านั้น นะครับ ที่ว่าการพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยก็เป็นวิจารณญาณของวุฒิสภา แต่โดยหลักการแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่การไม่อนุญาตเนี่ย ก็มักจะเป็นไป ตาม ประเพณี ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกที่ใช้ระบบรัฐสภา ที่มาของบทบัญญัติมาตรานี้ก็คือเพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งของฝ่ายบริหารต่อฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเฉพาะในกรณีที่จะต้องมีการลงมติ และมีคะแนนเสียงที่ก้ำกึ่งกัน การขาดหายไปไม่เข้าประชุมของสมาชิกคนใดคนหนึ่งอาจจะมีผล ต่อการลงมติ ซึ่งอาจจะเป็นมติที่สำคัญ ก็ได้ นะครับ ท่านประธานครับ ส่วนใหญ่จึงเป็นการ ตัดสินใจไป ตาม หลักการ ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบ รัฐสภาที่มีการถ่วงดุลอำนาจกันระหว่างฝ่าย บริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติมิได้พิจารณาลงรายละเอียดไปเป็นกรณีกรณีไปซึ่ง ต้องต้องต้องกล่าวว่า ยากที่จะทำความเข้าใจในครั้งเดียวครับ กว่าคดีคดีหนึ่งเนี่ย จะผ่านพ้นไปตัดสินถึงที่สุดเนี่ยใช้เวลานาน การที่เราจะทำความเข้าใจ ไปในแต่ละคดีในระยะเวลาอันสั้นโดยปราศจาก เอ่อเอกสารต่างๆที่ได้ศึกษาล่วงหน้าเนี่ยจึงค่อนข้างเป็นการยาก เพราะฉะนั้น ท่านในอดีตที่ลงมติไม่อนุญาตเนี่ยจึงเป็นการลงมติไปตามหลักการทั่วไปของระบบรัฐสภา ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้ ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ย ได้กรุณาศึกษามานะครับว่า ตลอดเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ มี กรณีที่ เรื่องทำนองนี้คือขออนุญาต ดำเนินการทางกฎหมายกับสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า เรื่อง ปรากฏว่าที่ประชุมวุฒิสภาลงมติอนุญาตจำนวน ห้า เรื่อง ไม่อนุญาตจำนวน ยี่สิบสี่ เรื่อง โดยที่ลงมติอนุญาตจำนวน ห้า เรื่องนั้นเป็นกรณีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่ง เรื่อง เป็นกรณีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ เรื่อง โดยการอนุญาตตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่ง เรื่อง และอนุญาตตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่องนั้นเป็นกรณีของบุคคลเดียวกัน เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ ในข้อหาใช้จ้างวานฆาตกรรมโดยการไตร่ตรองไว้ก่อน ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ และอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการอนุญาตตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่ง เรื่องด้วยกัน อันนี้เป็นกรณีเรื่องส่วนตัวในลักษณะเกี่ยวกับการประชุมของตลาดหุ้นนะครับ ไม่มีรายละเอียดว่าได้มีการอภิปรายอย่างไรนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยล้วนไม่อนุญาตทั้งสิ้นจำนวนถึง ยี่สิบสี่ เรื่อง และตั้งแต่บังคับใช้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาเนี่ยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยมีกรณีนี้เข้าสู่ที่ประชุมของวุฒิสภา และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่เคยมีกรณีนี้เข้าสู่การประชุมของวุฒิสภา เพราะฉะนั้นกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงเป็นครั้งแรกของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และเป็นกรณีโดยข้อเท็จจริงที่ในขณะนี้สถานการณ์ในขณะนี้นะครับ คือเรื่องคดีนี้เนี่ยอาจจะมีความต่อเนื่องยาวนานมาเป็นระยะเวลาปีกว่าที่เราติดตามได้จากข่าวสารภายนอก แต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการออกหมายเรียก แต่เป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ขออนุญาตประธานวุฒิสภาเพื่อขออนุญาตหมายเรียกท่านผู้ถูกหมายเรียกเพื่อที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับ จึงเป็นกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาพวกเราณที่นี้เนี่ยจะต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่ท่านสมาชิกท่านหนึ่งท่านได้อภิปรายซักถามว่าเคยมีกรณีตัวอย่างอย่างไรผมก็ได้เล่าให้ฟังโดยสังเขปเนี่ยนะครับ แต่ว่าถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็ผมเห็นว่า เมื่อมีกรณีนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหม่ทั้งท่านประธาน ใหม่ทั้งสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาใหม่สำหรับสมาชิกทุกคน ผมขออนุญาตขอเสนอแนะว่า ถ้าในอนาคตมีเรื่องในทำนองนี้เกิดขึ้นไม่หวังว่าจะมีนะครับ แต่สมมุติว่ามีเนี่ยนะครับ มันมันจะเป็นเรื่องที่ ที่มีความเหมาะสมกว่านี้หรือไม่ ว่าในการอภิปรายในที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ท่านประธานควรจะเชิญฝ่ายบริหาร ที่เขาขอดำเนินการต่อสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย มาชี้แจงในฐานะผู้ชี้แจงโดยสังเขป ถึงเหตุและผลในการขออนุญาต ต่อวุฒิสภาต่อประธานวุฒิสภา จากนั้นจึงสอบถามถึงผู้ที่จะถูกดำเนินการว่าเขามีความเห็นอย่างไรจากนั้นจึงเป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมวุฒิสภา มันก็ จะทำให้ได้มีการ รับฟัง ความเห็นจากทุกฝ่ายอย่างแท้จริงแต่ในขณะนี้เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันก็ ดำเนินการเลยมาจนถึงขั้นอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาแล้วเนี่ยผมจึง ขออนุญาต ให้ความเห็น เป็น เพียง ข้อสรุปเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก็สุดแท้แต่ท่านสมาชิกจะใช้วิจารณญาณอย่างไร ก็ก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเป็นวิจารณญาณของ พวกเราทุกคนในอดีตก็มีทั้งอนุญาตและไม่อนุญาตแม้ว่าจะอนุญาต น้อยกว่าไม่อนุญาตและเป็นกรณีที่เป็นข้อหาร้ายแรง แต่ว่าเหตุผลที่กระผมค้นคว้ามานี้ก็ไม่ได้ลงลึกไปถึงคำอภิปราย ในแต่ละกรณีว่า สมาชิกวุฒิสภาในอดีตเขามีหลักในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตในกรณีใด อย่างไรนะครับก็ขออนุญาต ให้ความเห็นเป็นเบื้องต้นแต่ประการเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ